แก้ไขครับพี่น้องครับ ไม่โกรธนะครับ รัฐบาลอื่นมันบอกไม่แก้ไขแต่ต้องแก้ตัวยิ่งลักษณ์บอกว่าไม่แก้แค้นแต่ต้องแก้ไขแก้ไขเศรษฐกิจให้กับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศครับ ขอเชิญคุณยิ่งลักษณ์ครับ เดี๋ยวปราศัยเสร็จแล้วก็จะรับดอกไม้นะครับเชิญคุณยิ่งลักษณ์ได้พบปะพูดจากับพี่น้องก่อนครับ ปรบมือดังๆให้ว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกด้วยครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดีใจจังเลยที่ได้มีโอกาสมาพบกับพี่น้องที่จังหวัดอยุธยาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะ ปูเป็นน้องสาวคนเล็กของพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรค่ะ เป็นน้องคนเล็ก ที่รับรู้และเข้าใจถึงหัวอกพี่ชายว่า มีความรัก ความห่วงใยกับพี่น้องประชาชนและประเทศไทยอย่างไรค่ะ พี่น้องคะ นายกทักษิณ คิดถึง ประเทศไทยคิดถึงพี่น้องคนไทยและสิ่งที่ท่านพูดเสมอมาว่า อย่างไรครอบครัวของเรานั้นต้องดูแลและรับใช้พี่น้องประชาชนค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผล ที่ปู ในฐานะที่เป็นน้องสาว แม้ไม่เคยทำงานด้านการเมืองมาก่อน ตัดสินใจเข้ามาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนค่ะ พี่น้องคะ แม้ปูเป็นผู้หญิง เข้าใจว่าการเข้ามาทำงานการเมืองนั้นเป็นอย่างไร แต่เมื่อเห็นหน้าพี่น้องเห็นสายหน้าและแววตาที่พี่น้องให้ความรักความอบอุ่นและความเมตตาต่างๆนั้น ทำให้ปูมีกำลังใจจะไม่อ่อนแอค่ะ วันนี้มาขอกำลังใจจากพี่น้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ไหมคะ ให้ไหมคะ พี่น้องเคยรัก และไว้วางใจนายกทักษิณอย่างไรขอน้องสักส่วนหนึ่งได้ไหมคะ ให้หมดเลยได้ไหม แต่ไม่ได้ยินเสียงข้างซ้ายค่ะ แล้วพี่น้องทางด้านขวาล่ะคะที่อัฒจันทร์ล่ะคะ แล้วข้างหลังล่ะคะ แล้วเสียงผู้หญิงล่ะคะ ให้รู้ว่าวันนี้แม้ร่างกายผู้หญิงจะไม่แข็งแรงเท่าผู้ชายแต่จิตใจเราเข้มแข็งเหมือนกันค่ะ พี่น้องคะ เสียงเรียกเสียงเชียร์ของพี่น้องนั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่กึกก้องในใจดิฉันตลอดมาค่ะ วันนี้ไปหลายเวทีมาก ก่อนที่จะมาที่นี่บอกว่าเหนื่อยมากแต่เห็นพี่น้องวันนี้แล้วกำลังใจกลับคืนมาหมดค่ะ แต่สิ่งที่ดิฉัน เบอร์อะไรคะ พี่น้องคะ แต่สิ่งที่ปูเหนื่อยนั้น ยังไม่เท่ากับความลำบากที่ 4-5 ปีที่พี่น้องต้องพบประสบมาค่ะ วันนี้เราจะตัดสินใจเดินเคียงบ่าเคียงไหลไปด้วยกันได้ไหมคะ พรรคเพื่อไทย จะเข้ามาช่วยพี่น้องในการแก้ปัญหาข้าวยากหมากแพงดีไหมคะ แก้ปัญหาหนี้สินต่างๆให้พักไปเลย3 ปีดีไหมคะ แก้ไขปัญหาทำอย่างไรนั้นให้พี่น้องมีเงินในกระเป๋ากินดีอยู่ดีได้ไหมคะ แล้วนโยบาย ที่เคยประสบความสำเร็จ มาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยสานต่อดีไหมคะ30 บาทรักษาทุกโรคเอาไหมคะ กองทุนหมู่บ้านเอาไหมคะ SML เอาไหมคะ เอาหมดเลยนะที่ดีๆดีไหมคะ อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีอะไรที่เป็นผลประโยชน์ของพี่น้องพรรคเพื่อไทยมีแต่จะคงไว้และแก้ไขให้ดีขึ้นเอาไหมคะ เบี้ยผู้สูงอายุล่ะคะ เบี้ยผู้สูงอายุก็เพิ่มขึ้นนะคะอสม.ก็ไม่ต้องห่วงนะคะไม่ยกเลิกค่ะ แล้ววันนี้ปัญหาใหญ่ ของจังหวัดอยุธยา คือน้ำท่วมน้ำแล้งใช่ไหมคะ พรรคเพื่อไทยมีนโยบายในการแก้ปัญหาระยะยาวโดยการเชื่อม 25 ลุ่มน้ำไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ซึ่งจะทำให้พี่น้องมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีดีไหมคะ ยาเสพติดล่ะคะ เยอะไหมคะ เราประกาศสงครามยาเสพติดดีไหมคะ แต่เราต้องถือว่าผู้เสพนั้นเป็นผู้ป่วยที่เราต้องเยียวยารักษานะคะ แต่ผู้ขายเราจะมีมาตรการในการจัดการอย่างเด็ดขาดค่ะ พี่น้องคะ เมื่อครั้งสมัยไทยรักไทย เคยมีสส5 คนในจังหวัดอยุธยายกจังหวัดนะคะแต่วันนี้เราหายไป1 เสียงค่ะขอทั้งหมดกลับคืนมาได้ไหมคะยกจังหวัดได้ไหมคะ ขอสสเขตนี้คืนให้กับพรรคเพื่อไทยได้ไหมคะ ฝากคุณสุรเชษฐ์ด้วยสุรเชษฐ์ได้ไหมคะ อยู่นี่นะคะ เขต1ค่ะ พี่น้องคะ ทุกคะแนนทุกเสียงของพี่น้องประชาชนนั้นมีค่าขอความกรุณาถ้าเห็นว่าพรรคเพื่อไทยนั้นสามารถเข้าไปแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้นั้นขออย่าปันให้กับพรรคใดเลยได้ไหมคะ ให้รู้ว่า พี่น้องจังหวัดอยุธยานั้น ต้องการให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาทำงานแก้ปัญหาให้พี่น้องได้ไหมคะ ขอ5 คนยกจังหวัดได้ไหมคะ เอาให้ถล่มทลายไปเลย เพราะปูเข้าไปคนเดียวไม่ได้ค่ะต้องการเสียงในสภาให้มากที่สุดค่ะพี่น้องค่ะ ถ้างั้น วันที่3 กรกฎาคมไปคูหากาเบอร์อะไรคะ ขอทั้งคนขอทั้งพรรคได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆให้ว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ การเมืองไม่แบ่งเพศประเทศไม่แบ่งฝ่ายหญิงเก่งไม่แพ้ชายช่วยชาติได้ไม่แพ้กันยิ่งลักษณ์ชินวัตรเบอร์อะไรครับพี่น้อง เบอร์อะไรครับ พี่น้องครับมีคนกล่าวหาว่ายิ่งลักษณ์เป็นนอมินีทักษิณ